ลองเห็นว่าตอนนี้เราเป็นนักวิ่งของอะไรครับ
มันเป็นนักวิ่งอาชีพของเราเองอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ไม่ได้เป็นสังกัดใคร
เป็นวิ่งอะไรครับที่
วิ่งเทรลอะค่ะ
เราได้ชนะที่ไหนมาบ้าง
ก็งานแรกเลยก็เป็นแชมป์จอมบึง 42 กิโลค่ะ เมื่อปี 59 แล้วก็ต่อด้วยแชมป์จอมบึงปี 60 อีก 2 ปีอะค่ะ 2 ปีซ้อน แล้วก็ เป็นแชมป์ที่ บางกอกมิดไนท์ที่กรุงเทพอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ Amazing 42 เป็นพวกถนนก็ส่วนมากจะได้ แชมป์อะค่ะ
ครับ
แล้วก็หันตัวเองมาวิ่งเทรลเมื่อปี 59 นั่นนะคะก็วิ่ง 32 กิโลของเขาประทับช้างที่บ้านเราเลยค่ะ ส่วนมากเอ๋จะแจ้งเกิดที่บ้านเราโดยตลอดเลย เช่นว่า จอมบึงก็ที่บ้านเรา แล้วเทรลก็เอ๋ก็แจ้งเกิดที่บ้านเราก็คือเอ๋ได้แชมป์ 32 กิโล เอ๋ไม่เคยวิ่งเทรลแล้วค่ะ เอ๋ไม่รู้จัก แต่ว่าพอเอ๋ได้ไปวิ่งแล้วติดใจชอบ แล้วเอ๋ได้ที่หนึ่งเขาเลยส่งให้เอ๋ไปแข่งที่ประเทศมาเลเซียค่ะ ได้ไปแข่งโดยที่ว่าเราไม่ได้ทันตั้งตัวก็ได้ไปแข่ง 50 โลที่นั่นก็ไปได้แชมป์ที่นั่นอีกค่ะ
เป็นแชมป์
แชมป์ที่ปีนังอะค่ะ
ครับ
ที่ประเทศมาเลเซีย หลังจากนั้นเอ๋ก็เลยผันตัวเองมาวิ่งเทรลอะค่ะ ด้วยการไปวิ่งแบบโป่งแยงที่เชียงใหม่ระยะ 60 มั่ง ระยะ 100 โลมั่ง ตอนนั้นก็ไปได้แชมป์ที่โคราช รายการใหญ่ที่ The North Face ห้อง The North Face เมืองไทยอะค่ะ ที่โคราชก็ได้แชมป์ตอนนั้นได้แชมป์แรกเลย100 โลแรกก็คือได้ที่1 overall ค่ะ จากนั้นเอ๋ก็เลยไปแข่งที่ฮ่องกง อยากลองฝีมือตัวเองดู ก็พอมีทุนบ้างก็เลยลองไป ทำฝันดูก็เลย ตอนนั้นก็ไม่ค่อยได้รู้จักเรื่องเทรลเท่าไหร่อ่ะ ซ้อมมันต้องดูแลแม่ด้วย มันไม่ได้จริงจังมาก แต่ว่าเอาแค่จบอ่ะ ตอนนั้นก็ไปได้ที่ประมาณได้ที่ 18 อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
จากนั้นก็กลับมาวิ่งเมืองไทยก็วิ่ง 42 บ้าง 100 โลบ้าง แต่ 100 โลนี่เป็นหลักเลยอย่างเงี้ยค่ะ หัน
ชนะมาตลอดเลย
ได้ชนะตลอดค่ะ
อืม
ก็ได้แชมป์ตลอด แต่นี้เอ๋เป็นคนที่แบบชอบวิ่งเทรล แต่งานเทรลไม่มีเงินนะคะ ส่วนมากจะได้เป็นของ เอ๋ก็แต่ถ้าไปวิ่งมาราธอนอย่างเงี้ย ได้แชมป์มาก็จะได้เป็นเงิน เช่นบางแสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีเงินรางวัลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เอ๋ก็จะไปวิ่งเอาเงินรางวัลของมาราธอนนะคะ เพื่อไปสมัครแข่งเทรล เพราะเทรลไม่มีเงินรางวัลก็ค่าสมัครก็แพง ก็เอ๋ก็เลยคิดในใจว่า เอาเงินที่เราวิ่งถนนไปวิ่งเทรลก็เลย มันเหมือนกับว่าอยากมีความฝันอีกก็เลย อยากจะต้องไปโอลิมปิกให้ได้เพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเอ๋ก็เลยวิ่งเก็บคะแนนพอมีคะแนนแล้วเอ๋ก็สมัครเพื่อจะได้ไปฝรั่งเศสมันเป็นเทรลระดับโลกอะค่ะ
อืม
จากนั้นเอ๋ก็เลยได้จริงๆแล้วทีนี้เอ๋ก็มีหาทุนในการเปิดทอล์กชีวิตตัวเองเงี้ยค่ะโดยที่ไม่ได้รับสปอนเซอร์จากค่ายใดๆอย่างเงี้ยค่ะคืออยากไปเองมันเป็นความฝันของเอ๋ เอ๋ไม่อยากไปรบกวนเพื่อนๆเอ๋ก็คิดว่าเอ๋เปิดทอล์กชีวิตตัวเองดีกว่าใครอยากร่วมบริจาคใครอยากช่วยก็ได้ช่วยกันอย่างนี้มากกว่า
อืม
ฉะนั้นเอ๋ก็เลยได้รับการอนุเคราะห์จากเพื่อนๆช่วยกันบริจาคโดยอันต้าไทยแลนด์ที่เขาเป็นรองเท้าที่เอ๋ใส่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็ช่วยแบบ สนับสนุนเสื้อ
อืม
สำหรับคนที่มาฟังชีวิตเอ๋อย่างเงี้ยค่ะให้แถมให้อีกเพราะว่าเอ๋ก็ไม่ได้ มีอะไรให้เพื่อนๆก็มีแค่ประสบการณ์ชีวิตตัวเองเล่าให้เพื่อนๆฟังเงี้ยค่ะตอนนั้นได้เงินมาก็เอามาฝึกซ้อมบ้าง แล้วก็แบ่งไว้ดูแลแม่บ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็เงินส่วนหนึ่งก็ต้องเก็บไว้สำหรับเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายที่จะไปแข่งที่ประเทศฝรั่งเศส แต่ตอนนี้เงินมันก็ได้ลดทอนลงไปบ้างแล้วอีกอย่างหนึ่งเอ๋ก็มีปัญหาที่ว่าแบบเรื่องของวีซ่า ที่เอ๋จะต้องไปแข่งเงี้ยค่ะคือว่าเอ๋ไม่มีงานทำไม่มีเงินเดือนเอ๋ก็เลยยากตรงนี้ที่ว่าเงินในธนาคารก็ไม่ค่อยจะหมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ๋ก็กลัววีซ่าไม่ผ่าน ก็บางทีก็อยากให้แบบผู้ใหญ่ช่วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ที่ตัวเอ๋คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนนี้ก็จะมี แผนที่จะไปวิ่งที่ประเทศ
ฝรั่งเศสค่ะ
ฝรั่งเศส
เดือนไหนคะ
เรา
เดือนสิงหาค่ะ
เดือนสิงหานี้
สิงหา
ค่ะ
นี้ปัญหาอยู่ติดอยู่ที่อะไรฮะ
ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของวีซ่าค่ะ
ครับ
แล้วก็ตัววัคซีนนิดหน่อยอะค่ะ เช่น
เราได้ฉีดแล้ว
ฉีดแล้วค่ะครบ2 เข็มแล้วค่ะ
แต่ว่าทางประเทศนั้นไม่ยอมรับยี่ห้อนี้
ใช่ค่ะ
ก็ต้องไป ให้ผู้ใหญ่เพื่อจะฉีดใหม่ให้
ก็กำลัง มองหาอยู่ค่ะแต่ ก็ยังดูอยู่ว่าจะ ทาง ฝรั่งเศสอะค่ะ
อืม
เขาจะ ยอมรับหรือเปล่าคือเขาว่าเขาจะยืนยันอีกครั้งหนึ่งตอนสิ้นเดือนนี้ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดไม่อนุมัติให้ยี่ห้อนี้เข้าก็คือเอ๋ก็คงจะไม่ได้ไปอะค่ะ
ครับ
แน่นอน
ทีนี้ปัญหาครอบครัวเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
ก็คือ เอ๋ต้องหารายได้ด้วยแล้วก็ต้องหาเวลาว่างไปฝึกซ้อมด้วยแล้วก็ต้องดูแลแม่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือแม่เขาก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จะไปไหนก็ต้องจ้างคนดูแค่มาซ้อมที่ราชบุรี21 กิโล แค่ชั่วโมงเดียว2 ชั่วโมงเอกก็ต้องจ้างคนแล้วค่ะเพราะแม่จะอยู่คนเดียวนานไม่ได้บางทีแม่เขาก็หายใจไม่ออกเงี้ยค่ะต้องช่วยเหลือแกในขณะนั้น
อืม จะเป็นโรคอะไร
ฉะนั้น เขาเป็นโรคหอบอะค่ะเขาเป็นโรคความดันเบาหวานหัวใจหลอดเลือดหัวใจตีบเขาเป็นหลายโรค
แล้วเราต้องดูแลตลอด
เกือบตลอดอะค่ะเพราะว่าบางทีก็ เราจะละทำอะไรอย่างนี้บางทีแม่ก็หายใจไม่ออกแล้วอย่างเงี้ยบางทีคุยกันอยู่ดีๆแม่ก็หายใจไม่ออกเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าเกิดเราไปวิ่งเนี่ยจะทำยังไงแม่ก็อยู่อะครับ
แม่เขาหนูจะต้องจ้างผู้เชี่ยวชาญหรือว่าแบบคนที่มีแบบว่าคุณวุฒิหน่อยเช่นแบบผู้ช่วยอย่างเงี้ยค่ะผู้ช่วยนางพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เขามาดูหรือว่าเอาเขาไปไว้ที่โรงพยาบาลเลยแล้วก็จ้างเขาอะค่ะ เพราะว่าปกติเอ๋จะทำเช่นนั้นนะถ้าต้องไปเก็บตัวนานๆอย่างเงี้ยค่ะเอ๋ก็จะจ้างพวกผู้ช่วยเขาดู ให้เขาดูให้อย่างเงี้ยค่ะเขามีความชำนาญเขาจะได้ช่วยแม่เราทันอย่างเงี้ยค่ะ
ที่บ้านอะอยู่กันกี่คน
อยู่2 คนค่ะ
ก็คือหนูกับแม่
ค่ะ
ครับคืออยากจะฝันที่จะไปวิ่งแต่ขาดเรื่องคุณสมบัติตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็มีแบบค่าใช้จ่ายที่มันต้องใช้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นเทรลระดับโลกมันไม่ใช่งานวิ่งแบบใน จังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้อง ไปเมืองนอกอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
ถ้าเกิดมีคนอยากจะช่วยเนี่ยเราจะติดต่อได้ยังไง
ก็เอ๋โดยตรงเลยค่ะเอ๋ไม่มีผู้จัดการส่วนตัวค่ะเอ๋ก็มี
ครับ
Facebook ค่ะ มีเพจของเอ๋ที่บอกเล่าเรื่องราวเรื่องประสบการณ์การวิ่งอย่างเงี้ยค่ะให้เพื่อนๆได้ไปศึกษากัน คือเอ๋จะเขียนไว้ในเพจอะค่ะเอ๋มีเพจ
ครับเอาเบอร์ติดต่อได้ไหมฮะ ว่าติดต่อมาเบอร์นี้อะไรเงี้ย
ค่ะ062ค่ะ2653 222ค่ะ ก็คือต้องเป็นเบอร์เอ๋เท่านั้นเพราะว่าเอ๋ไม่ได้บอกใครอะค่ะเพราะว่า
มีเบอร์บัญชีไหมครับเผื่อใครสนใจที่จะโอนเงินเข้ามาช่วยเหลืออย่างเงี้ย
ก็มีค่ะแต่ว่า วันนี้ไม่ได้เติมมา
ครับ
อยู่ในโทรศัพท์อะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไว้หน้าจอเนาะ
ค่ะ
ครับโอเค
หนูทอทหารการัน
นามสกุลค่ะ
มหาโชติมอม้า ประชาชนที่เราอยู่ เพราะว่า ไปอาศัยบัตรทะเบียนบ้านคนอื่นนะแต่ในบัตรประชาชนน่ะคือไปอาศัยทะเบียนบ้านอยู่จังหวัดนครปฐม
เออเออ
เพราะว่าถูกไล่ที่เขาไม่ให้อยู่ไง
ค่ะ
ก็เลยไม่มีที่อยู่ไงหมายถึงว่ามีแต่ที่อยู่ที่เราเช่า
ค่ะเช่าที่ไหนคะ
ตำบลบ้านเลือก มาออกเรื่องวิ่งอะค่ะ
ครับ อ๋อเนี่ยเหรอ
ค่ะก็
ไปวิ่ง
จะเป็นเรื่องที่เรา
ครับ
มาวิ่งยังไงเหตุการณ์ว่าทำไมเราถึงมาวิ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอ๋อ
เป็นนิตยสารที่เขา ช่วยตีพิมพ์ชีวิตเราอะค่ะ
ตอนนั้นทำไมถึงเราถึงคิดอยากจะวิ่ง
ตอนที่คิดจะวิ่งเพราะว่าเอ๋เห็นป้ายอะค่ะเขาติดว่า
อืม
มีงานวิ่งที่จอมบึง
ครับ
เอ๋ก็อยากวิ่งอะเอ๋ก็ ไปเลยวันงานเลยอะเขาบอกว่าเขาไม่รับหรอกเขารับล่วงหน้าเขาได้แต่ไม่ได้มีสิทธิ์รับรางวัลนะ
ครับ
แต่คุณต้องดูแลตัวเองเขาจะมีเบอร์วิ่งสำหรับคนที่ไม่ได้รับรางวัลเอ๋ก็เลยลองวิ่งดู เอ๋ก็เลยรู้สึกชอบเพราะว่าวิ่งแล้วมันมีความสุข10 กิโลอะค่ะ แล้วมีพระรดน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบซึมซับบรรยากาศอะไรเงี้ยคือดูแลแม่มันก็แบบเครียดอะไรอย่างงี้ด้วยเลยลองไปวิ่งดูอย่างเงี้ยค่ะ ก็ รู้สึกว่าตอนนั้นได้48 นาที10 กิโล ก็เลยคิดนะเราก็วิ่งได้นี่ใช้เวลาแค่ไม่ถึงชั่วโมงเอง เราก็น่าจะลองวิ่งมาราธอนดูนะเดี๋ยวปีหน้าเอ๋ก็จะมาวิ่งแล้วจากนั้นเอ๋ก็ ซ้อมมั่งไม่ซ้อมมั่งแหละเพราะว่าตั้งใจเอาแค่วิ่งจบอะ เอ๋ก็มาวิ่งที่จอมบึงอีกปีหนึ่งปีถัดไปอะค่ะก็เลยได้ที่1 overall เลย
ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่คะ
3 ชั่วโมง 17 นาที
3 ชั่วโมง 17 นาทีปีอะไรคะ
ปี59 ค่ะ
ปี 59เนาะ